ที่นั่งแบบ
มันอยู่โซนไหน
ที่นั่งคน โอ้ยแต่กูต้องหาเองสินะฮัลโหล
นี่ที่นั่งผู้โดยสารเหรอ
เออ
ก็อะไรที่นั่งคนขับวะเนี่ย
ที่นั่งธรรมดาใส่ธรรมดาพอ เรามีไอ้นี่ละคนขับใส่สี่ทิศอะใส่เลย
มา
เราต้องเผื่อการเลี้ยวนิดนึงนี่เอาไว้เลี้ยว เผื่อจรวดเกิดการผิดพลาดจะได้เลี้ยวลงโลกได้ เฮ้ยเอาให้มันสวยๆดิเอาที่นั่งคนขับให้มันยุบเข้าไปได้ปะเออนี่แหละ
แฮร์รี่พอต
ตั้งชื่อจรวดนี้ว่าอะไร
จรวดพี่เต้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจรวดสุดมหัศจรรย์เอาอย่างสร้างเลยแล้วกันกำเนิดเครื่องจักรเฮ้ยมาแล้วมานี่มาเร็วโดนอยู่ไหนอะ บูมมาดิบูม
เนี่ยอยู่เนี่ย
นี่ตรงนี้ รถเครื่องบินอยู่นี่
เอา
โดนมาแล้วโดน เดี๋ยวกูขับเองเดี๋ยวกูขับเองกูบอกเลย เฮ้ยอย่ายิงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครยิงอ่ะ
ระเบิดโอ้พังหมดเลยจรวดพี่เต้กูไอ้บูมไปโดน
อะไรมึงจุดผิดเปล่า
ไอ้โดนยิงอ่ะโดนอย่ายิงนี่ดูดิโอ้ย
ไหนโดน ไหนโดนอยู่ไหน
อยู่ข้างบนน่ะ ไอ้
ก็กดสร้างไงดี
ไม่สร้างก็อย่าทำลายไม่สร้างก็อย่าทำลายเอาใหม่เอาใหม่
กด
นี่มา นั่งดินั่งดิ มา
ไหน
เร็วพอจะไปอวกาศยังครับอันนี้เป็นก้าวเล็กๆสำหรับคนสำหรับผู้คนแต่เป็นก้าวยิ่งใหญ่สำหรับมนุษยชาติเอายัง เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ตาม พี่เตี้ยไป
สาม จะยิงจรวดได้3 2 1อุ้ย เป็นไง เฮ้ย หรือเราทำได้วะ เชื้อเพลิงหมดเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดยิงหยุดยิง เอ้ยเอ้ย
แล้วตัวไม่ได้เหรอ
เรากำลังมองโลกเรากำลังมองโลกสละเรือสละเรือสละเรือเอ้ยเอ้ย
แล้วตัวไม่
เอ้ยเบเบ This very bad
อยู่ได้ แล้วตัววัวไปไหนอะเอา
โย โย่โดนหลุดไปแล้ว
วน
โดนระเบิด เอาเรากลับมาจุดเกิดแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยการควบคุมแบบ
เอาแล้ว
<laughs> ดิ่งโลกดิ่งโลก เรากำลังดิ่งโลก
คอมพิวเตอร์มันอยู่ตรงไหนกัน
บ้างนี้
อันนี้เราสร้างอันนี้ บูมปลดผนึกกูทีบูม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูพากลับมาเดี๋ยวกูพากลับกูกลับมาแล้ว มาดิมาดิ ขึ้นมาเดี๋ยวกูพากลับไปหาโดน โอ้ย เอ้ามึงลงทำไมอ่ะ โค้งสว่านโค้งสว่าน
ไม่เป็นไรป่ะ
ดูดิดูดิโค้งสว่านกูไปแล้ว กูไปแล้ว งูคงสว่านกูคงสว่าน